สวัสดีค่ะลุงเด่นทำอะไรคะเนี่ย
สวัสดีครับครัวลุงเด่น Family ครับวันนี้เรามาเป็นครัวลุงเด่นสัญจรนะเดี๋ยวรอดูคลิปเต็มๆตอนเย็นนะครับบ่าย 3 โมงจะตัดต่อให้เพื่อนได้เห็นกันวันนี้พาปองคุณมา
ปองคุณสวัสดีครับกับลูก
สวัสดีครับ
โอ้โหวันนี้ปองคุณมาทำบุญกับคุณพ่อนะคะ
นี่วันนี้เราดูปิ้งไก่บ้าน30 ตัว ไก่บ้านนะครับเนี่ย 30 ตัว
โอ้ วันนี้
ดู
แจกเป็นตัวเลยเนาะ
แจกเป็นตัวนะครับวันนี้อลังการงานสร้างวันนี้นะแจกไก่บ้านแจกกันเป็นตัวแต่มันยังไม่สุกแล้วนี่มีที่ยังไม่ได้ย่างดูนี่นี่
เยอะเลย
เมื่อกี้แจกไปเซตหนึ่งแล้วนะต้องรอไปดูในช่องลุงเด่นนะครับแล้วนี่อีกเห็นไหม
ค่ะ
คุณหมักขมิ้นยังหอมเลยครับแต่ว่า น้องฝ้ายอยากกินอะไรนะวันนี้
ป้าขอแบ่งไก่จาก <laughs> เหรอคะ
ไม่เราซื้อมาเผื่ออยู่แล้ว ซื้อมา30 ตัวเป็น32 ตัวคือน้องฝ้ายบอก มี FC บอกไงบอกว่าอยาก
อยากเห็นน้องฝ้ายทำกับข้าว
เห็นน้องฝ้ายทำกับข้าวบ้างวันนี้ก็เลยจะให้จัดดู ต้มไก่
ลองดูเด้อสิกินได้บ่เนาะ
จะเอาเททิ้งหรือว่าจะกินยังไงก็
กินได
แต่บอกกันนะตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอดอยหลวงนะครับบ้านทุ่งกวางนะบ้านอำเภอดอยหลวงของจังหวัดเชียงรายครับเป็นบ้านเกิดลุงเด่นเองแหละวันนี้ก็เลย
้กินได้ ค่ะ
จะเอาไก่บ้านมาแจกคนในชุมชนนี่แหละ
ค่ะ
มีประมาณหมู่บ้านนี้มีประมาณสัก200-300 หลังคาเรือนอ่ะแต่ว่าในซอยที่ผมอยู่เนี่ยมีประมาณสัก 20-30 หลังคาเรือนก็เลยเอาไก่บ้านมา30 ตัว
ค่ะ อนุโมทนาบุญกับลุงเด่นด้วยนะคะ
ครับต้องรอดูคลิปเต็มๆช่องผมตอนเย็นๆครับนะบ่าย 3 โมงเดี๋ยวลงคลิปครับเดี๋ยว จะไปสับไก่รอไหม
ได้ค่ะได้ค่ะเก็บไอ้นั่นก่อนไหม
ต้มไก่ ไปเก็บพงเก็บผักเดี๋ยวไปสับไก่ทำต้มไก่กินกันเย็นๆนะพวกคุณอยากกินไหมต้มไก่
อยากกินครับ
อยากกินต้มไก่ ไปเดี๋ยว
อยากกินไก่ปิ้ง
ตรงนี้โรงเรียนภารกิจโรงเรียนนะรอดูในช่องโรงเรียนนะกันวันนี้แจกไก่
ค่ะ
30 ตัวครับไก่บ้านเลย
30 ตัว
นี่ ตัวไม่ใช่ตัวเล็กนะดูก่อน
ตัว
นี่
ตัวใหญ่
ใหญ่เลยเนาะไก่บ้านนะเนี่ยค่ะ
ไก่บ้านครับเนี่ยย่างขมิ้นเหลืองๆเลยเห็นไหม นี่
อุ้ยน่ากินน่ากิน
ฉีกแห้งๆกินกับข้าวเหนียวแซ่บเวอร์
ค่ะไปลูกป้องคุณป้าเราไปเก็บผักกัน
ไป ครับ
มาค่ะนี่ไก่2 ตัว
ไก่บ้านต้มใส่ใบมะขามอ่อนเนาะ
อ่ะ มันเป็นยังไงเนี่ยก็เป็นยัง
นี่ ครับตัวใหญ่ๆมาพิเศษพิเศษครับตัวใหญ่ๆเลยนี่2 ตัวมันดูหน่อยมันดูให้มันดูตัวเล็กจังเลยเราผ่าท้องแล้วเหลือตัวเล็กนิดเดียวนี่ไม่เล็กนะครับนี่
ไม่ เล็กไม่เล็กค่ะไก่ประมาณตัวกลางๆ
ครับเป็นไก่สาวกำลังย่างกำลังต้มอร่อยย่างอร่อยต้มอร่อยครับ
นี่ตัวนี้ก็พอดีเลยตัวนี้เนื้อเยอะนี่
อันนี้เนี่ยแบบ
มาเยอะ
นะครับเดี๋ยวเราจะต้มแล้วก็ซดน้ำเปรี้ยวๆจากมะขามใบมะขามอ่อน
ไก่ปิ้ง
อยากกินไก่ปิ้งนี่ไงไก่ปิ้งค่ะ
ไก่ย่างกำลังจะเสร็จแล้วปองคุณรอแป๊บหนึ่งนะ
อันนี้แม่จะต้มไก่ให้กิน
ครับ เดี๋ยวไปเก็บผักเก็บ
ค่ะ
ผักเก็บผักเก็บแพรว
เดี๋ยวไปกินข้าวที่สวนหญ้านี่มีแต่ผักสวยๆค่ะ
เก็บผักแป๊บหนึ่งแล้วก็เรามาต้มไก่กันกินกันครับ อะไรมะเขือเทศนะ
เก็บใส่มะเขือเทศนี่แหละเล็กๆ
โอ้ผักที่นี่ออร์แกนิกครับปลอดสารแน่นอนนะ
เก็บยังไงวะไม่ซื้อได้วะ
นี่ผักแปมก็มีครับนี่ต้นผักแปม
อ๋อผักแปมได้ยินแมงบุ้งแปม
ผักแปม
<laughs> ได้ยินแมงบุ้งแปม
แมงบ้งอะไรจะมีแมงบ้งแปม
<laughs> จากแล้ว
เดี๋ยวเก็บมะเขือเทศเก็บใบมะขามเก็บใบแมงลักนี่ปลอดสารครับ นี่อยู่หน้าบ้านยิ่งต้นสวย
ปองคุณนะจ๊ะ หรือยังอ๋อ
นี่มะเขือเทศ
ห่วย
มะเขือเทศเล็กๆนี่ใส่ส้มตำอร่อยนะ
เออมันสีนัว
ใส่ต้มไก่ก็ได้ไม่ต้องผ่าอะไรเลย
มันสีนัวมันสีความเปรี้ยวมันนัวใส่
นะครับนี่ ยอดมะขามอ่อนๆ
ต้นมะขามนี่ก็ไม่ค่อยไว้ใจมันเท่าไหร่
ไม่มีหรอกแมงบ้งอะไรจะมาอยู่ต้นมะขาม
สาวกินไก่
คุณสาวกินไก่
เขาขับยังไงวะนี่ทีเลยบ่
เอาแล้วนี่ครับเป็นการต้มไก่ครั้งแรกในชีวิตหรือเปล่า
น่าจะใช่ ไม่ต้มหลายครั้งอยู่แต่ไม่เค
ไม่เคยทำไก่ใช่ไหม
ยสับไก่
เดี๋ยวพี่สาวให้ก็ได้งั้นนะ
อ่า
เดี๋ยวเธอไปปอกขาปอกอันนี้นี่ ได้ขาอ่อนๆนี่ครับอร่อยมากนี่นะขาอ่อนๆครับแล้วก็มีใบมะขามมีใบแมงลักมีมะเขือเทศมีใบมะกรูดนี่ใบมะกรูดต้นอยู่ตรงนี้เอง
ให้ลุงเดนเห็นเลยเห็นแล้ว
ต้มซดน้ำร้อนๆนะน่าจะ work ครับ ไก่2 ตัวต้มแซ่บๆไก่สาวนี่พอดีเลย
เปลี่ยนผู้สับ
เป็นยังไงช่างภาพอธิบายหน่อยสิ
มันเป็นยังไงลูก
บรรยากาศวันนี้อากาศวันนี้เป็นยังไง
ร้อนจัด ร้อนจัด
ฮะ ร้อนจัดประหลัดบอก เดี๋ยวต้มสับขาไก่แป๊บหนึ่ง
ขาอ่อนๆใส่ต้มไก่นี่แซ่บดิ แข็งเนี่ย ย้อนไหมลูก
ไม่ย้อนหรอก ย้อนก็ย้อนนิดหน่อย
นี่ไก่
ไก่เรียบร้อยแล้ว
พ่อสับเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับนี่เรียบร้อยแล้วเมื่อกี้เอาไก่ไปแจกเขาเลยให้
โอ
เอาไก่ย่างไปแจก้ในช่องโรงเรียนเขาแจกลิ้นจีครับนี่
ปองคุณ ลิ้นจีพุ่นอ่ะ
โอ้ลิ้นจีจากจังหวัดเชียงรายครับ
สวยสวย
นี่โอ้โห หวานๆเลยล่ะ
อู้ได้ให้หลายพร้อมเนาะ
หลายกิโลนะ <laughs> เอาไปแลกไก่เอาไก่ไปแลกมา
<laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อยังสิล่ะ
เอาไก่ไปแลกมา
ทำบุญต่อก็ได้บุญคืนเถอะนะ
ครับบ้านเราไม่มีลิ้นจี่แล้วก็ข้างบ้านเขาออกดอกเขาก็เอามาให้ชิมดูชิมดูหน่อยนะ
ขอบคุณหลายๆเด้อใครไม่รู้เนาะ
หอม
หวานปะ
หวานอมเปรี้ยวอร่อย
ลิ้นจี่ต้องอมหวานอมเปรี้ยวเลย
อร่อย
แล้วก็นี่น้องไฟจะ ต้มใส่ใบมะขามกับไก่
ย่าง เดี๋ยววันนี้ผมไม่ทำนะน้องฝ้ายจะเป็นคนโชว์ต้มไก่เองครับเพราะว่า FC อยากเห็นน้องฝ้ายทำฝีมือโชว์ฝีมือหน่อยนะมีข่าอ่อนๆมีตะไคร้นะครับมีใบแมงลักมีใบมะขามอ่อนมีพริกสด
ค่ะ ค่ะ
มีมะเขือเทศ
มะเขือเทศ
ต้มมาแซ่บมาก
เอ้ยมะเขือเทศนี่เอานี้มันจะส้มนะเนี่ย
ส้มๆหวานๆพอดีพอดีได้ภาพนิ่งสักท่านี่
ส้มๆนัวๆสวยเลยเต
ดูดีมากเลยนะ นี่ ครับสุดยอด มาเดี๋ยวรอน้ำมันเดือดแป๊บนึงครับเราต้มไข่กัน
ปองคุณมาช่วยแม่ปรุงเร็ว
เดือดหรือยังน้ำเดือดหรือยัง
น้ำเดือดแล้วนะคะ
น้ำเดือดก็ใส่เลยครับ
ไฟใส่
อ๋อสุดน้องฝ้ายนี่ไม่ได้สับเนาะทุบอย่างนั้นเลยเนาะ
ทุบเลยมาสับ
ขาอ่อนๆครับใส่ขาอ่อนเข้าไป
ใส่ข่าใส่หอมแดงไปเลยน้ำจะได้ที่จริงน้องฝ่ายจะอยากใส่หอมหัวใหญ่แต่ว่าตลาดเรามันไกลเนาะแม่นี่
สด ไม่ไกลหรอกดูป่าซอย100 เมตรเองแต่มันร้อนขี้เกียจไปกัน
แล้วก็ น้ำร้อนๆเดี๋ยวใส่ไก่ไปเลย
เดือดๆก็ใส่ไก่เลยนะ
จ้ะ ใส่ไก่ลงไปเลย
สดตอนร้อนครับ ไก่สองตัว
ไก่สองตัว
ไม่ต้องใส่น้ำเยอะแบบคุกคิกคุกคิกน้ำซุปออกมาเข้มข้นเข้มข้น
ออกส้มๆใบมะขาม
สดเข้าไปนี่เมื่อกี้ผมจีพริกไว้อยู่นะผมจีพริก
อ๋อใส่พริกจี้เลยเหรอ
จี พริกหนุ่ม
นี
เอาพริกหนุ่มไป่จี
เดี๋ยวรอให้มันเดือดจักหน่อยนะคะค่อยๆปรุงรส
ได้ได้รอดูครับสูตรน้องฝ้ายเรา
ค่ะ
ครับนี่หน้าตาของไก่ลุงเด่น ย่างแห้งๆเงี้ยละเดี๋ยวไปแจก
ถอดนี้ออกก็ได้ลูก
ครอบครัวละหนึ่งตัวนะครับวันนี้เดี๋ยวให้ปองคุณหิวข้าวแล้ว
ลอง คุณลองชิมดูสิ
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว นี่เสร็จละ
กินเล่นๆก่อนเดี๋ยวไปเอาข้าวเหนียวให้ลองชิมมันร้อนนะ
เดี๋ยวแม่
ร้อน
ร้อนสุดๆเลยปองคุณ
เดี๋ยวแม่ฉีกให้นะ โอ้ร้อนจริงๆร้อนจริง
เอาหนัง
ร้อนเพิ่งออกจากเตาเลยครับ
ๆเอา
เนี่ยแจกบ้านละตัวไปเลยนะครับเราไปดูช่องครัวลุงเด่นนะครับนี่
นี่
รุ่น
แฮมๆเลย กรอบมาก
กรอบๆใช้เวลาประหยัดกว่าไอ้
ก็ลงดึก
ไก่ไอ้ด้านน้องฟ้า
น่องไก่นะน่องไก่มัน
ไอ้นั่นมันสุกอยู่แต่ว่ามันไม่อย่างเงี้ยมันจะเป็นน้ำแฉะๆอันนี้มันข้าวเดียวกับซุปมันเป็นไก่บ้าน ร้อนไหม
ร้อน ร้อน
เอาชิมดู ไม่เป็นไรชิมเลย
ร้อน
ร้อน
ร้อนอยู่นะลองเย็นก่อน
แต่ป้าแม่ลองชิมดูได้
แซ่บ
ครับ หอมนะคุณเนาะไก่บ้านมันหอมจริงๆอ่ะ
หอม
โอ้ยมันหอม
ร้อน ร้อนเหรอลูก
อุ้ยน้ำเดือด
โอ้ยหนังกรอบๆเลย หนังกรอบๆ ก็เพิ่งออกจากเตาเนาะ
สดๆใหม่ๆร้อนๆ หอมกลุ่นจากเตาอร่อย
โอ้ เป็นยังไงป้องคุณ ฮ้อนบ่ฮ้อนก็
อร่อย
หอม
ค่ะ ดูนี่ลอง
กรอบมากเลย
ใช้ได้ไหม เอานี่
หอมมากเลย
ได้กินกันทุกคนครับในซอยนี้วันนี้แจกกันทุกหลังคาเรือนครับ
เป็นตัวเป็นตัวให้กินอิ่มกันทั้งครอบครัวอิ่มเลยอ่ะ
ก็อิ่มกันทั้งครอบครัวเลย
อร่อย
อร่อยเนาะนี่แห้งๆครับแห้งๆวันนี้แจกเป็นตัวครับดู
อร่อยกรอบ
โอ้
ถามน้ำเดือดแห้งแล้วค่ะไปเบิ่งก่อนเด้อ
ต้มไก่เนี่ยสดร้อนๆครับเราใส่ใบมะขามอ่อนเข้าไปนะ
ค่ะยังใส่ใบมะขาม
ใส่ใบมะขามอ่อนเข้าไปนี่จะอร่อยใบไม้รักใส่สุดท้ายนะ
ค่ะ ใส่ใบมะขาม
ใส่ใบมะขามแล้วก็ใส่มะเขือเทศใส่พริกสดลงไป เนี่ย
เดี๋ยว ใส่พริกโดดไปเลยเด้อ
ใส่ลูกโดดนั่นแหละใครกัดใส่นี่หอมครับพริกอันนี้หอมดี
เออ
คนเบาๆแล้วกัน
เดี๋ยวทาให้ไอ้ใบนี้
ความเปรี้ยวจากนี้ทำงานเนาะ
ค่ะ
โอ้
สดร้อน
สดร้อนๆอากาศก็ร้อนขนาดนี้นะ
อากาศก็ร้อ
ปรุงรสเรียบร้อยครับโอ้หอมหอมฉุยเลยตามด้วยนี่
พริก
พริกหนุ่ม
พริกจี
พริกจีมาจนหอมนะครับแล้วก็
ใส่ใบแมงลักเลย
ใบแมงลักเลยนะแล้วก็ปิดแก๊สเลยนะ
ปิดเลย
ต้องการความหอม ครับปิดแก๊สเลยแล้วคนนะครับแล้วก็ เผ็ด กลมกล่อมดีแล้วแล้วก็พอได้แล้วนะ
นี่มันดัง นี่หอมเลยวันนี้
ดูพี่น้องเดี๋ยวสดฮ้อนๆครับ ตักชิมเลยเนาะรสชาติหน้าตาของปิ้งไก่โรงเรียนโอ้ นี่ เป็นไงเอาจิ้มกับพริกป่นหน่อยเนาะ
ที่เมาก็ไปแจกเพื่อนพอแล้วเป็นกระดูกหมดละ อยู่เข้าเลยเนี่ย
ย่ากินหรือยังต้มไก่ล้ำก่อน เอา อุ่นมาแล้ว โอ้ ปะโถพี่น้องมาดูมาดูมาดู
มาลองซิมเบิงซิมเบิง
ไป
ในเรื่องก็อ่ะเชฟพงชิมให้
เอาปองคุณปองกินชิมต้มไก่ฝีมือแม่ฝ้ายดูหน่อยรสชาติเป็นยังไง ทำไมไม่กิน เนื้อมันดูมันหัวมันคอมันนะมันไม่มีเนื้อนะตรงนั้น
ชอบชอบ
อ๋อชอบกินตรงนั้น
แม่ชิมกันเด้อ
เออ เอาซดน้ำหน่อยสิ อากาศร้อนๆซดร้อน
ขาดน้ำปลา
ขาดน้ำปลาพะนะวะ
ๆขาดน้ำปลา
เดี๋ยวปองคุณแม่ขึ้นนวดแล้ววะ
เปรี้ยว
ปองคุณไปกิน <laughs> คอไก่ เนื้อไก่ก็มีเยอะแยะ
นี่กินยัง
มีเวลาทานพวกนี้นะครับซดไอ้พริกที่เขาต้มมาอย่างนี้นะมันจะอร่อยครับเนี่ยพริกลูกโดดเนี่ยครับ
ปล่อยมันเย็นก่อน
นี่เนื้อไก่ก็มีเยอะแยะไปไก่ต้องสองตัวปองคุณ
ยาก
มันกัดยาก มันหอมมันก็กัดยากกันตัว
ยังไม่สุกหรือเปล่า
หอม สุก อย่าชิมมาว่าเปื่อยขนาด
กลมกล่อมมาก กลมกล่อมมากใช้ได้ใช้ได้
ใส่น้ำปลาไหม ใส่น้ำปลาไหม
ก็ จะว่าไม่ขาดก็ไม่ขาดจะว่าไม่ขาดก็ขาดแต่ว่ามันก็อร่อยแล้วนะ ถือว่าได้ละ นี่ซดผักหน่อย
ลูก
ฟังเสียงแล้วกัน
ใช้มือมากกว่า
แซ่บเนาะแซ่บอยู่เลยเนาะ
ให้ลูกชนะใช้มือ
อร่อยครับ
ชนะใส่มันก็ใส่
ใช้มือแหละกินนะลูกใช้มือเลยแหละบางคนชอบกินคอไก่เลยเพิ่งรู้แล้วเนี่ย ว่าบางคนชอบกินคอไก่
มันมันแต่ลูก
แซ่บ
แซ่บ
ค่ะ อร่อย
กินอะไรกัน พาย่าโอ้ยพูดตื้อๆเลยไม่เห็นย่าเลยเออนี่ไงย่า เริ่มเห็น พาย่าไปกลับไปเวียงเชียงรุ้งแล้ววันนี้นะ
พ่อ
ปองคุณครับ
เราจะกินนี่
กินอะไรอ่ะ
มาม่ามาเลเซีย
มาเลเซีย
ไม่มีสปอนเซอร์อีกอย่างเรื่อง
เออ
นี่ได้กินขนม ปลาทาโร่อบกรอบ
กินอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเผ็ดมาก
พูด
กินเลยกินเลย
โอ้
ป้าขับรถเรากินขนมข้างหลัง
อร่อย
ไม่เอา
เลย เลย กินเลย
ข้างๆพ่อคุณมีแต่อะไรเนี่ยโต๊ะเอ่ยเก้าอี้เอ่ยอะไรพริกลาบพริกลาบ
มีที่อยู่
ของเต็มรถเลย
เดี๋ยวเรากลับบ้านไปเราจะมากิน
กินอะไรครับ
มาม่าครับ
นี่มาม่าเกาหลีไม่ใช่เหรอ
ใช่ เห็นคนเกาหลีกินเลยอ่ะ
เด็กกินมาม่าเยอะไม่ดีนะลูก
ครับ
เรากินอาหารเด็กไปก่อนนะเราเป็นเด็กใช่ไหมฟอง
ค่ะครับ เผ็ด รสนี้เผ็ดมาก
อะไรอ่ะมันชื่ออะไร
ไม่รู้ มันเขียนว่า MAX
กลับมาถึงบ้านนะครับนี่เป็นปลาอินทรีแดดเดียวนะครับตากไว้แดดเชียงรายดีมากเลยช่วงนี้ครับนี่ ครับทอดจนเหลืองเลยกินกับน้ำพริกตาแดงครับ ปองคุณก็จะกิน
มาถึงบ้านแล้วนะปองคุณ
ครับ
ปองคุณอยากกินบะหมี่แต่ลุงเด่น ย่างไก่มาเรามาดูคลิปพรุ่งนี้นะครับย่างไก่30ตัวกลับมาบ้าน
ตัดต่อคลิปไวจังเลย
ยังไม่ได้ตัดต่อเลยลูกอันนี้เป็นน้ำพริกตาแดง นี่คนเหนืออาหารคนเหนือครับน้ำพริกตาแดงนะแล้วก็ทอดปลาอินทรีสดๆนี่ข้าวเหนียวเอาไปเวฟหน่อยข้าวเหนียวข้าวเย็นแต่ว่า พอคุณลองจับดู มีความรู้สึกยังไง
ร้อน
<laughs> ร้อนมาก น้ำลายแตก
คนมาม่าต่อ
กลับมาบ้านอ่ะพอคุณกินกิน พอคุณอยากกินบะหมี่แต่พ่ออยากกินแต่พอคุณก็ไม่ได้อยากกินบะหมี่แบบคนจีนนะอยากกินอะไรเนี่ย
มาเลเซีย
อยากกิน
มาเลเซีย
เอ้ยเกาหลีมาเลเซียเผ็ดเกิน
ครับอันนี้เป็นปลาแห้งน้ำพริกตาแดงลองกล้องอยากให้เห็นชัดๆหน่อยนี่ตาแดง นี่จับอย่างนี้นะ
เมื่อกี้แวะเซเว่นดอยหลวงเห็นมาม่าเผ็ดเกาหลีเอ้ยเผ็ดมาเลเซียอยู่
คนเหนือกินน้ำพริกตาแดงแล้วก็หุ้งกอครับกินกับหยัง ผักกาดดอง ผักกาดดองใหม่ๆ
ยาขนาด
เออ
รู้ไหมให้ขยะขนาด
คนก่อนคนก่อนเดี๋ยว
กินได้แล้วลูกกินได้รู้ว่า
แป๊บนึง
แล้วก็มีปลาอินทรีจากช่างก๊อฟส่งมาตากแดดเดียว โอ้ยเห็นควันออกไหม ลูกเห็นควันออกไหมเนี่ย
เห็น
โอ้ เนาะ ดูข้าว
เพิ่งออกจาก
ไปออกหุ้ยหุ้ย
จำน้ำพริกตาแดง แข่งกันกินกับลูก
ถ้ามันลูกดูดแล้วมันบ่เหลือเลย
คนเหนือนี่ชอบกิน น้ำพริกตาแดงกินกับผักกาดดองฟังเสียงนะ
เออเอาแข่งกันพ่อกับลูกแข่งกันเลย
ผมชอบใช้มือจับอย่างนี้
ป้อนให้ลูกดีกว่า
ไม่ผิด เผ็ด
ข้าวห้อน ปลาทอดร้อน กินอย่างนี้มันอยู่ท้องดีอ่ะ คือไปไหนก็ได้ถ้ากินอย่างเงี้ย
ร้อน ไม่โดนโต๊ะ
เป้าให้ดีๆก่อน
ปลากระแซบ
เผ็ด
เดี๋ยวEP หน้าจะกินข้าวกับปองคุณนะตั้งกล้องกินข้าวด้วยกันเนาะแข่งกันเนาะ
ครับ
มีตาแดง
น้ำพริกตาแดงกระแซ่บแต่แซ่บเนาะ
ของยายเปิ้ลอร่อยมาก
เหมือนชื่อ
ใช้ปลาแห้ง
มันชื่ออะไรนะชื่อแมวเราเลย
ได้อย่าง
มะลิตาแดงเหรอ
<laughs>
ชื่อเหมือนมะลิ
ปองคุณนี่ต้องกินปลาด้วยนะปลาน่ะ
บางคนกินปลาเล่นได้ลูกนี่อร่อยมาก
กินปลาด้วยมันจะได้มีไง
เดี๋ยว เดี๋ยวลองครับ
มาไงพ่อป้อนอ่ะ
กินแต่มาม่ามั่ง
เดี๋ยวลองเดี๋ยวลอง
เอาอ่ะ หยิบเอาเองเลยโตแล้ว โตแล้วไม่อยากป้อนหรอก อีกไม่กี่ปีก็
เอาข้าวเหนียวมาด้วยแก้เผ็ด
อ๋อข้าวเผ็ดอ่ะเอาไปเลย ถ้าปอคุณเอาข้าวเหนียวจ้ำน้ำพริกตาแดงนี่นะ
เผ็ดเอ้ยร้อนร้อนร้อนไม่ใช่เผ็ด
ร้อนได้ไหม ร้อน ข้าวยิ่งร้อนนะบอกให้ อันนี้
เขาเอาทองใจไฟกันมา
อร่อยจริงเหรอ
เขาก็ของเขา
แม่ไม่กินด้วย
แม่จะกินได้ยิ่งได้ไม่อิ่ม
กินอะไรมาอีกถึงอิ่ม
ข้าวก็ร้อน
กินแล้วก็กินต้มไก่กับกินปิ้งไก่พอดีเด้
ต้มไก่2 ตัวย่างไก่30 ตัว กลับมากินน้ำพริกตาแดงเหมือนเดิมครับอร่อย
อาห่อ
แซ่บหลายๆน้ำพริกตาแดง
เขาเกือบตกแล้ว มาแรงตาดี
แล้วก็ ผักกาดดอง
เอิ้นมันเดี๋ยวมันก็มาจ้ะ
<laughs> ลิจ๋า เออ
แมวชื่อมะลิ อุ่นร้อนๆเลย ทำไมมัน อร่อยแบบถูกใจมาก
ทำไมมันร้อนอย่างนี้
อะไรร้อน
ร้อนข้าว
ข้าวก็อร่อย เวลาข้าวเย็นถ้าเหลือเนี่ยเราไป อุ่นมันจะใช้เวลานานแต่เอาไปเวฟอะ ใส่กล่องแล้วเวฟอะแป๊บเดียวร้อนแบบร้อนมากด้วย ป้องคุณน้ำตาไหลเลย
คุณไปเรียกยายมานอนน้ำเด้อวันนี้ คุณจะนอนน้ำไผ
น้าแม่พอยายไปอยู่
ยายมาแล้ว
ได้ไปไหนมา
ยายไปบ้านตาลีมา
นะกินกันไปประคุณเดี๋ยวจะปิดคลิปแล้วนะครับก็สุดท้ายก็กลับมากิน
ต้องกินให้หมดก่อน
สุดท้ายก็กลับมากิน
สุดท้ายก็ต้องกลับมากินมาม่ากับแจ่วบอง
ครับ กับน้ำพริกตาแดงอันนี้เป็นน้ำพริกตาแดง
แต่บางคนกินมาม่าบ่อยไม่ดีนะครับ
แต่ว่าพวกนี้ไม่ได้ให้ลูกกินบ่อยนะไม่ให้ปองคุณกินบ่อยนะคือก็จะมี หมูหมากาไก่ให้กินประจำอยู่
หนึ่ง
ไม่แต่ทุกครั้งที่น้องฝ้ายทำให้ปองคุณต้องมีไข่ด้วยเนาะไข่หนึ่ง
ใช่
ครับ
ฟอง
นี่แหละ1 ปีได้กินถ้วยนี้แค่อันเดียว
ปกติกินอะไร
หนึ่งเดือนหนึ่งเดือน ปกติกินตามพ่อ ยกเว้น นี่
น้ำพริกตาแดง เอาก่อน กินน้ำพริกตาแดงกินแจ่วบอง นี่กับผักกาดดองอ่ะ ลำแต่
ลูกกับล่ำพ่อกับล่ำ
ข้าวยัง
เดี๋ยวก็จะถ่ายคลิปอะไร ปองคุณมาลำ <laughs> ลุงเด่นมาลำ
เนาะทำไมทำหน้าอย่างนั้นอ่ะ
คลิปอะไร
อ๋องงตัวเองงง
ไปเอาน้ำก่อน
เอาไม่ต้องเอาละไปคลิปละไปละ คลิปนี้ถ่ายมายาวมากนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับลุงเด่นกับปองคุณขอตัวไปก่อนนะครับกับแม่ฝ้ายเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวปองคุณจะมาเป็นพระเอกอีกรอบนึงนะเอาฝากช่องหน่อย
เผ็ด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องปองคุณจำแกะเฮ้ย
เอ้ย แล้ว
ครัวลุงเด่น Family ด้วยครับ
เย
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคร้ับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบายเผ็ด
ย
เผ็ดมากๆแซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บ
เอี่ยงอะแซ่บแซ่บแซ่บ
เป็นไม่ใช่เป็น
ปองคุณลองพูดไอ้นั่นหน่อยดิฉายาพระเดชนะ
ประเด็นตกเม็ด <laughs> ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
มุนกว้างบ่ม
<laughs> ต้มแกงต้มแกงอร่อยดีเจียบเจียบ
เอาอีกรอบนึง
ประเด็นตกเม็ดหมุนหมุนควางบ่มต้มแกงต้มแกงอร่อยดีแสบแสบ
เย้บ๊ายบา
อะไรเนี่ยบ๊ายบายไปแล้ว
บ๊ายบาย
ย
บ๊ายบาย
ดูพ่อทำหน้า